สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกัน โอ้โห ของเล่นเต็มไปหมดเลย อันนี้เรียกว่าอะไรครับน้องอางน
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์นะครับ โอ้โห นี่ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ใช่ไหม ซื้อมาสองร้อยหกสิบบาท โอ้แพงน่าดูเลย
สีใสด้วยเห็นทุกอย่างเลย
ดูนะครับ นี่ นี่แล้วก็ประกอบหางเข้าไปแบบนี้ เปิดสวิตช์ขั้นแรก เฮ้ย ขั้นแรกจะมีแค่ไฟ เห็นไหม ขั้นที่สองมันจะ นี่มันจะวิ่งเนี่ย ดูดิ เป็นแบบชนถอยเฮ้อ มีดนตรีด้วย มีเสียงดนตรีด้วย นี่เดี๋ยวรีวิวของ Apple กันต่อนะ อืม อ่า ประมาณนี้
มีไข่ข้างหน้าด้วย
นี่แล้วนี่ไข่ ไข่ไดโนเสาร์
อันนี้คืออะไร
อันนี้อะไร ปลาอะไร
ปลานีโม
ไม่ ไม่ใช่ปลาหมอสีใช่ไหม
ไม่ใช
อ๋อ
่
ปลานีโม่นะ เฮ้ย มีเพลงด้วย ดิกกะดิก ดิกกะดิก ดิกกะดิก
ตาโคตรน่ารักเลยอ่ะ
นีโม่ที่อยู่ใน ทะเลอยู่ในการ์ตูนก็มี อ่า ต่อไป อันนี้เรียกว่าอะไร
เสือ
ภาษาอังกฤษว่าไง
ไทเกอร์
Tiger
มีเสียงด้วย
เสียงแบบน่ารักมากเลย เว้ย ตัวนี้นี่บ่า มันจะดูดุดุหน่อย เรียกว่าอะไรครับ
คิงคอง
คิงคอง โอ้
มีคนมาช่วยอีกคนหนึ่ง
ใช่ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อะไรเหรอ
แอปเปิล อันเนี้ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เฮ้ย
โคตรเฟี้ยว
อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์เดินตรงๆ เห็นไหม เดินตรงๆ นี่เป็นแบบสีใส มีระบบกลไกเฟืองให้เห็นด้านในนะฮะ สวยๆเลย อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเปิดตัวอื่นกันบ้างนะครับ โอเค ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย